สระบุรีนี่ก็เคยผ่านไปผ่านมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเที่ยวแหละ แต่ก็ดูมันจะไม่มีวาสนาได้พักได้ค้างแถวนั้นไม่ทราบเป็นยังไง ฮะ อยุธยาก็เหมือนกัน อยุธยา
เป็นทางผ่านใช่ไหม
ฮะ
เป็นทางผ่าน
ก็ไม่ทราบมันเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละหากไม่ได้พักได้ค้างนะหากผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเที่ยวแหละ ไม่ได้พักได้ค้างที่ไหนพอประมาณ สระบุรีอยุธยา แถวนั้นส่วนมากไม่ค่อยได้พักได้ค้างที่ไหน ทางเมืองชนยังยังได้พักนะ ทางโน้นได้พัก สระบุรีนี่ก็มีป่ามีเขาเหมือนกันนะ ทางด้านไปทางโคราชนี่นะ
ครับ
มีป่ามีเขาเหมือนกัน อยุธยานี่มีไหมมีทางด้านไหนนะ
อยุธยาไม่มีเขา
นั่นดิมองมองไม่
เป็นที่ราบเป็นทุ่งโดยมาก
เออดูมองที่ไหนไม่ไม่ปรากฏว่ามี มีเขานะอยุธยานะ
ครับ
ส่วนสระบุรีนี่ ทางด้าน ไปทางโคราชนี่มีแต่เขาทั้งนั้น
ครับมันเขตติดต่อราชสีมา
อืม แล้วก็ไปทางลพบุรีก็ติดต่อทางโน้นอีกนะ
ครับ
ก็มีป่ามีเขา อันนี้ก็เคยไปนี่ จากสระบุรีนี่ไป ไปลพบุรีก็เคยเคยเคยไป
ลพบุรี
สายสายนั้นเคยไป ไปลพบุรีไปนู่นไปเชียงใหม่ มา มาสระบุรี อันนี้เป็นป่า เดิมทีจริงนี่เป็นป่าธรรมชาตินั่นนี่ ป่าไม้มีแต่ไม้ใหญ่ๆ พวกไม้ตะเคียน ตะเคียนใหญ่จริงๆไม่ใช่ธรรมดานะ ไม้ยางไม้ตะเคียน ไม้ประดู่ไม้มะค่า ไม้แดง มีอยู่หมดดงอันนี้ แล้วที่มีเป็นโคกแยมดงบ้างก็พวก หรือเป็นโคก ก็ ไม้เต็งไม้ลัง ในเวลานี้ มดไม่มีเหลือเลยนะ ยังเหลืออยู่เฉพาะวัดนี่พอเป็นเชื้อของป่า ก็มีไม่กี่ต้นมองไปเห็นไม้ยาง อยู่ในวัด มองเห็นแล้วไม่กี่ต้น ถูกเขาทำลายหมด เวลานี้กำลังฟื้นฟูปลูกต้นไม้ขึ้นมาอีกให้เป็นดงเหมือนแต่ก่อน เราก็พยายามปลูกแต่ไม้สักรู้สึกจะไม่เคยมีแต่ก่อนที่นี่ เวลานี้เราปลูกได้มากแล้วมันสองพันกว่าต้นทางด้านโน้น สูงกว่าศาลานี่ได้แหละ ถ้าพูดถึงความสูงสูงกว่าศาลาแต่ต้นไม่ไม่โตนะสูงจะขนาดนี้ สูงกว่าศาลา แล้วก็ไม้ตะเคียนตะเคียนอย่างดีตะเคียนทอง ก็ปลูกเต็มไปหมด เพราะแต่ก่อนเป็นดงไม้ตะเคียนไม้ยางไม้กระบะ นี่เราก็พยายามปลูก ไว้สำหรับคุณบุตรสุดท้ายภายหลังด้วย สำหรับให้เป็นที่ร่มเย็นของวัดนี้ด้วย แล้วที่วัดนี้ทั้งหมดเนื้อที่มันร้อยหกสิบสามไร่ กว้างพอประมาณ พระที่อยู่ที่นี่ มีทุกทุกภาค ในวัดนี้นะ ภาคกลางมากกว่าเพื่อนอย่างนี้ ภาคอีสานก็หลายจังหวัดเหมือนกันแทนที่พระจะในวันนี้จะมาก พระทางภาคอีสานจะมากกลับเป็นภาคกลางมากกว่าเพื่อน ภาคกลางนะมากกว่าเพื่อน แล้วปริญญาตรีโทเอกมีหมดในนี่ <laughs> มีหมดนั่นแหละ วิศวะปรมาณูก็มี นี่ชาวอังกฤษ อังกฤษมาอยู่นี่ตั้งแต่ ต้นปีสองพันห้าร้อยหกจนกระทั่งป่านนี้ยังอยู่นี่เป็นชาวอังกฤษอันนี้เก่งมากเป็นวิศวะ เรื่องเรือเหาะเรือบินเครื่องยนต์กลไกทำเป็นหมดแม้กระทั่งจรวดดาวเทียมทำเป็นหมด องค์นี้นะ เวลาไม่ถามก็เหมือนไม่รู้อะไรเฉยเวลาถามไม่มีอัดมีอั้น <laughs> เป็นอย่างนั้นนะ มาอยู่นี่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว และสำนักนี้เป็น เป็นสำนักให้ปฏิบัติโดยเฉพาะไม่มีการศึกษาเรียนเพื่อสอบ แต่ศึกษาเราเรียน ได้ธรรมดาตามอัธยาศัยไม่ได้สอบเพราะหนังสือมีครบพระไตรปิฎกก็มีในวันนี้ ใครอยากจะดูเล่มไหนเล่มไหนก็ได้ แต่ไม่ได้ดูสอบ เพราะฉะนั้นวัดนี้จึงไม่ค่อยจึงไม่มีเช่นอย่างไฟฟ้าอันนี้มาทำโกโก้ไว้เฉยนี่นะนี่นะทำโกโก้ทำอวดไว้งั้นแหละ เพราะเห็นว่าโลกเขามีเราก็คนคนหนึ่งนี่ว่าว่างั้นเลยมาติดไว้ <laughs> เออความจริงมันอันนั้นมันเครื่องฮอนด้าเท่ากำปั้นนี่ ความจริงของเครื่องฮอนด้าเท่ากำปั้นนี่นั่น ฮะ เราไม่เอา นี่เราหมายถึงเราเรามีไฟอยู่เครื่องฮอนด้ามาติด แล้วทำนี่แล้วทำไว้โกโก้อย่างนั้นแหละ ทำไว้อวดเขาว่าเดี๋ยวทั้งโลกเขามีไฟไฟฟ้านี่วะ เราไม่มีได้เลยเนี่ยถ้าถามมีไฟฟ้าไหมเราก็ชี้บอกว่าดูเอาก็บอกงั้นเลย ส่วนเราเลยเปิดไม่เปิดนั้นปีปีนึงไม่ได้เปิด แล้วอะไรที่เราทำไว้โกโก้อย่างนั้นแหละเขามีเราก็ทำโกโก้ไว้เพื่ออวดเขาบ้างนะ ว่าไง ปีนึงอย่างมากก็ได้เปิดครั้งหนึ่งนะ เพราะไม่ค่อยใช้ แล้ววันนี้ไม่ค่อยจำเป็น นอกจากเวลามีประชาชนมา ตอนค่ำค่ำ แล้วก็เปิดซะมั่งเท่านั้นเอง ปกติไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้า ทาง ทางทาง บ้านเมืองเขาก็อยากให้มี แต่เราก็อย่างว่าน่ะมันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่หนีจากวาสนาแหละ ให้เราวาสนาอาภัพมันก็ไม่มีอยู่นั่นแหละ อืม นี่ไฟมาถึงจนหมู่บ้านตานี้ เขาใช้กันหมดหมู่บ้านนี้ก็ยังไม่มีตั้งแต่วันนี้ ก็เห็นว่ามันเหมาะ ในความไม่มีเหมาะกว่าความมีสำหรับวัดป่า ทำวัดบ้านก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ว่า แล้ววัดป่า ก็ไม่เห็นมีอะไรจำเป็น เพราะการศึกษาเราเรียนที่เกี่ยวกับไฟฟ้าก็ไม่เห็นมี เดินจงกรมท่านก็เดินได้ในป่านี่ไม่จำเป็นจะต้องเอาไฟฟ้าไปใช้ มีไฟฟ้าแล้วมันก็จะมีอะไรๆขึ้นมาหลายด้านนะ อืม เช่น โทรศัพท์นี่ก็ โน่น พอในหลวงรับสั่งให้ทาง ผู้ว่าเนี่ยให้มาติดตั้งโทรศัพท์ที่นี่หลายหนแล้ว แต่หลวงตาบัวก็ดื้อแพ่ง มันไม่เอา สุดท้ายก็กลับคืนมาติดตั้งโทรศัพท์เขาจะเอาไฟฟ้าเข้ามานี่อันนี้นะ อ่าติดโทรศัพท์ หลวงตาบัวก็ดื้อแพ่งไม่เอา เขาจะให้ไฟฟ้าก็ วาสนาไม่อำนวยก็ไม่เอา อ่าจะว่าไง แล้วก็โบสถ์ หลังสวยๆงามๆในหลวงก็จะพระราชทานเงินสร้างโบสถ์ทั้งหลังทั้งหลังนั่นแหละ คือไม่ต้องไปหาเรี่ยรายเงินที่ไหนท่านจะว่าท่านจะให้ทั้งหมดเลย เงินสร้างโบสถ์ ที่นี่วาสนาเราไม่มีก็ก็ไม่เอาอีกแล้ว นะ มันขึ้นอยู่กับวาสนานะเรื่องนี้นะ มันน่าจะได้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นล่ะวาสนาของคนนี่ล่ะ ท่านจึงไม่ให้ดูถูกกัน ไม่ให้ดูถูกกันใช่ไหมล่ะทำผู้ยังว่างั้นนี่ไม่ให้ดูถูกกันคนเราแม้แต่สัตว์ก็ไม่ให้ดูถูกกันนะคือวาสนามันอยู่ลึกลับนะไม่ใช่จะเอามาแข่งกันได้ สิ่งที่เรา พูดถึงเหล่านี้ก็ก้าวตามทาง ภาคปฏิบัติเราก็มีเหตุผล เช่น มาติดตั้งโทรศัพท์ และนานเท่าไหร่ที่เกี่ยวคือในหลวงเพื่อความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเรา มันจะรับสั่งถามมาทางนี้ทางนี้ถามเข้ามาทางนี้ได้สะดวกหรือท่านรับสั่งถามมาจากโน้นกงเข้ามาเลยนี่ก็สะดวก แต่นี่ปีหนึ่งจะมีหนหนึ่งหรือสองหนเป็นอย่างมาก ไอ้พวกเปรตพวกผีไม่ว่าผีพระไม่ว่าผีโยมเข้าใจไหมล่ะมันจะมาปลุกมากวนมายุ่งอยู่นี่จริงจริงกังกังอยู่นี่โอ้ยทั้งวันทั้งคืนนะนี่แหละตัวสำคัญนะใช่ไหมนี่ผีตัวนี้เป็นผีสำคัญมากนะผีไล่ไม่ออกด้วยนะเข้าใจไหม ผีนี่ผีไล่ไม่ออกด้วยเพราะมันอยู่ในวัดไล่ไปไหน นั่นน่ะจำไว้นะนี่แหละประโยคหนึ่งที่แก้กันประโยคนี้แหละแต่เราไม่เคยไปพูดที่ไหนล่ะนี่เราพูดชิบชิบชิบไปนี่กลัวคนจะได้ยินกันหมด เราพูดแค่นี้แล้วเราไม่ให้มี ถ้ามีก็อย่างนี้แหละ ผลเสียมันมากกว่าผลได้บ้าง ผลได้จะมีเพียงเท่านี้ผลเสียเท่าภูเขาเมื่อเป็นอย่างนั้นเราจะจับขี่ช้างจับตะกแตนมันสมควรหรือไม่สมควรก็ไม่ทำ นี่อันหนึ่ง แล้วก็ไฟฟ้าก็เหมือนกันเมื่อไฟฟ้ามีเข้ามานี้แล้ว ความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามเข้ามาความสะดวกสะดวกจนกระทั่งเละไปหมดทั้งวัดก็ได้ พอไฟฟ้ามีแล้วอะไรจะตามมาเอ้าพี่ราสิ หลวงตาบัวนี่เรียนเรียนน้อยด้วยและอยู่แต่ในป่าในเขาด้วยไม่ค่อยจะทราบเรื่องราวในสังคมตลาดตะเลว่าเขามีอะไรกันเกี่ยวกับไฟฟ้านะ นี่หลวงตาบัวไม่ทราบ แต่เราก็ดันไปตามภาษาบ้านของเราแหละ อันนี้เราก็ไม่ให้มี แล้วถ้ามีขึ้นมาแล้วเป็นยังไง นี่ โทรทัศน์เทวทัศน์โอ้โทรทัศน์นะอืม นี่ นี่ วิดีโอ จะมีหมดเนี่ย และสนามมงสนามมวยทุกสิ่งทุกอย่างระบำลำโป้เต็มไปหมดในวัดนี้ นี่แหละไฟฟ้าเป็นเหตุ นี่ ถ้ามีแล้วมันจะมาที่แรกก็มาแบบลับๆใช่ไหมล่ะแอบเข้ามาเป็นตู้เย็นบ้างอะไรบ้างเข้าไปในครัว เพราะพวกที่มาครัวฝ่ายผู้หญิงก็มีทางโน้นจะออกจะเข้าทางโน้นก่อนแหละ เรื่องข้าศึกจะเข้าทางโน้นก่อน เข้า เข้าคือมันด้านผู้หญิงทางด้านโน้นด้านพระอยู่ทางด้านนี้ผู้ชายทางด้านนี้แล้วไม่กล้าทำมาง่ายจะต้องเข้าไปด้านโน้นก่อนข้าศึก นู่น ไปสั่งสมกำลังอยู่นู่นแล้วก็ตีกระจายมาทีนี้แหลกหมดในวัด ไม่มีเหลือเลยนั่นแหละเรื่องมัน การสร้างโบสถ์ก็เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่วันตกลงกันเรียบร้อยแล้ว กับ ช่างที่จะมาสร้างโบสถ์นะ พอตกลงกันแล้วนั้นน่ะ ประตูวัดนี่จะไม่มี จะไม่มีทางปิดเลยจะต้องเปิดไว้ทั้งคืนทั้งวันตลอดรถจะสวนกันเข้าสวนกันออกเนี่ยอยากมาเวลาไหนก็มาอยากเข้าเวลาไหนก็เข้า รถ อิฐก้อนหนึ่งต้องเอารถใส่มาเหล็กเส้นหนึ่งรถต้องใส่เข้ามาอย่าว่าสองสามเส้นไปเลยนะตั้งแต่เส้นหนึ่งไป ปูนหินทรายเครื่องทัพสัมภาระในการก่อสร้างโบสถ์นี้ ทุกชิ้นจะต้องบรรทุกรถเข้ามา แล้วรถจะประสานกันอยู่ตลอดเลย ตั้งแต่ในตลาดเทศบาลเขายังไม่มีรถเข้าไปใช่ไหมอันนี้มันเก่งกว่าตลาดเทศบาลอีก รถมันเข้ามาได้ทุกเวลา เราไปห้ามเขาได้ไง ผู้ที่จะมาสร้างโบสถ์นี้เป็นคนมาจากไหน แล้วเรารู้จักกับเขาไหม หนึ่งผู้หัวหัวหน้าเรียกว่านายช่างที่จะมาสร้างโบสถ์สองคนงานที่จะมาเขาจะติดต่อกันมาจากไหนจากไหนไม่รู้แล้วคนเหล่านี้เขารู้จักศีลจักธรรมไหมเขารู้จักกฎระเบียบของพระของเณรไหมเขารู้จักว่าวัดป่าวัดป่าเป็นยังไงวัดบ้านเป็นยังไงไหม เขาไม่เคยสนใจเพราะไม่ใช่เรื่องของเขาจะมาสนใจ แต่เวลาเขามาทำนี่เขาจะต้องทำตามเรื่องของเขาเอตโลโฮเฮขับลำทำเพลงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งลูกทั้งแม่มาแตกลูกออกลูกอย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้แหละนะเราก็เดาๆไปงั้นแหละ เออทั้งหญิงทั้งชายอย่างน้อยสร้างโบสถ์นี้จะสามสิบคนขึ้นไป นี่ละ แล้วนี่ก็เป็นยังไงเพียงวาดภาพตามที่เล่าให้ฟังนี่เป็นยังไงบ้าง รถนี่ทั้งวันทั้งคืนเพราะพวกนี้จะไม่ใช่พวกสงบ อยากออกเวลาไหนเขาออกอยากเข้าเวลาไหนเขาเข้าใช่ไหมล่ะตึกก็ตึกคือโคมตลอดถ้าเหล่านี้ก็ทั้งทั้งที่ยังหายใจอยู่นะก็เหมือนพระตายแล้วนี่ พอสร้างโบสถ์ทั้งหลังโบสถ์หลังหนึ่งจะมีเงินสักกี่หมื่นล้านก็ตามเถอะมันก็ไม่สำเร็จในภายในสองสามเดือนแต่อย่างน้อยต้องหนึ่งปีถึงจะสำเร็จ การทำลายไม่จำเป็นจะต้องถึงปีหนึ่งก็แหลกไปได้นี่แหละพี่นาดู ทีนี้เวลาสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พระตายแล้วจากศีลจากธรรมจากสมาธิจากปัญญาวิมุตติหลุดพ้นภาคปฏิบัติทั้งหมดตายไปหมดแล้วยังเหลือแต่ลมหายใจฟอดก็จับพระที่อยู่ในวัดนี้ที่ยังเหลือลมหายใจนี้โยนเข้าในโบสถ์เผาก็จะต้องเป็นเลยนั่นคือเมรุเข้าใจไหม <laughs> นั่นนี่นะสิ การพูดทั้งนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ประมาทในที่ทั่วๆไปนะ คือสถานที่ไม่ควรสร้าง ก็ ไม่ควรจะสร้าง สถานที่ควรสร้างก็เห็นด้วยไม่ว่า แต่เช่นอย่างสถานที่เช่นนี้ไม่ไม่ใช่สถานที่จะมาก่อมาสร้างอะไรหรูหราวุ่นวายแต่ทางด้านจิตภาวนาจึงต้องรักต้องสงวนเอาไว้ คิดดูตั้งแต่แม่น้ำมหาสมุทรมันยังมีเกาะมีดอน เหตุใด เรื่องพุทธศาสนาจะไม่มีเกาะมีดอนให้พุทธศาสนิกชนหรือ พระเณรทั้งหลายเราได้ปฏิบัติได้รับความสะดวกมีอย่างหรือต้องมี เนี่ยเรื่องราวมันนี้ต้องได้รักได้สงวน ถ้าว่าเป็นความเห็นผิด แตกต่างต่างจากใครๆก็เราก็ยอมรับแต่ขอให้เล็งถึงเรื่องเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่อง ศาสนาว่าท่านดำเนินยังไงท่านเป็นไปยังไง นี่เป็นของสำคัญมาก เมื่อสถานที่สงัดการประกอบความภาคเพียรก็ดี ถ้าสถานที่จุนจ้านวุ่นวายหาความสงบร่มเย็นไม่ได้ ก็หาประโยชน์ไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้พวกญาติโยมประชาชน อยากจะไปเห็นทั้งวัดป่าทั้งวัดบ้านวัดป่าก็ไม่เห็นเพราะไม่มีก็มีแต่วัดบ้านอย่างนี้ก็ไม่ดี อยากเห็นวัดป่าก็เห็นอยากเห็นวัดบ้านก็เห็น อยากเห็นพระป่าก็ให้ได้เห็นอยากเห็นพระบ้านก็ให้ได้เห็น อยากเห็นอะไรก็เป็นที่ดีมงคลแก่หูแก่ตาแล้วให้ได้เห็นให้ได้ยินให้ได้คิดนี่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจึงต้องสงวนไว้สำหรับกุลบุตรสุดท้ายภายหลังประชาชนชาวพุทธเรา ได้ประพฤติปฏิบัติตาม และได้เป็นคติตัวอย่างอันดีเป็นมรดกของบ้านชาติบ้านเมืองของเราจึงต้องมีไว้ทั้งวัดป่าและวัดบ้านตามหลักของพุทธศาสนามีมาอย่างนั้น ท่านว่าคามวาสี คือวัดบ้าน อรัญญวาสีคือวัดป่าอันนี้มามีมาดั้งเดิมตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเราจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ไม่ควรที่จะไปลบล้างเพราะฉะนั้นจึงให้มีไว้เป็นคู่เคียงกัน แล้วพี่น้องทั้งหลายที่มาวันนี้ก็ จึงขออนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยนะที่อุตส่าห์มาแสวงบุญ ไปที่นั่นก็ได้บุญไปที่นี่ก็ได้บุญ ใจของเราเป็นบุญไปที่ไหนก็เป็นแต่บุญทั้งนั้น ถ้าใจเป็นบาปอยู่ในบ้านในเรือนก็เป็นบาปไปอยู่ในวัดก็ไปสร้างบาป ถ้าถ้าใจมันเป็นบาป นี่ใจเราเป็นบุญมาสาะแสวงหาคุณงามความดี มีการให้ทานเสียสละเป็นประโยชน์แก่วัดวาอาวาสเป็นประโยชน์แก่ประชาชนผู้ทุกข์ไร้เข็ญใจเสียสละไป ศีลเราก็รักษามาตลอดเราไม่ไปทำอะไรเราอยู่ในรถเรามาในรถรักษาศีลมาได้ตลอด ภาวนาก็อยู่ในรถไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปคิดถึงบ้านถึงเรือนคิดถึงงานถึงการนู่นนู่นนี่นี่ คิดถึงแต่พุทโธพุทโธภายในใจใจของเราก็เย็นสบายนี่แหละเรียกว่าเรามาสร้างบุญ แล้วขอให้พี่น้องทั้งหลายสร้างบุญตลอดทางไปจนกระทั่งถึงกลับบ้านนะ กลับบ้านไปแล้วก็ตาม <coughs> พุทโธธัมโมสังโฆอันเป็นองค์ประเสริฐองค์ธรรมอันประเสริฐนี้อย่าให้ห่างจากใจ อะไรจะเหินห่างก็ให้เหินห่างบ้างเถอะเรื่องความโลภความโกรธความหลงความรักความชังความกริ้วความโกรธกันนั้นเป็นสิ่งที่ควรให้เหินห่างจากใจ แต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมความร่มเย็นเป็นสุขความเมตตาสงสารความเฉลี่ยเผื่อแผ่ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนี้ให้ต่างคนต่างสั่งสมไว้ที่ใจให้สนิทอยู่กับธรรมเหล่านี้โลกทั้งหลายจะมีความร่มเย็นเพราะเห็นแก่ใจกันมีความเมตตาต่อกันเห็นอกเห็นใจกัน นะคนมีธรรมย่อมเห็นใจกันคนไม่มีธรรมหาความเห็นใจไม่ได้ มีแต่ขูดแต่รีดแต่คดแต่โกงแต่รีดแต่ไถแต่เอารัดเอาเปรียบนี่หมายถึงคนไม่มีธรรม คนมีธรรมไม่คิดเรื่องเหล่านี้ปัดออกหมดคิดแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนและเพื่อนฝูงด้วยกันเท่านั้นนั่นเรียกว่าคนมีธรรมเย็นสบายสบาย อยู่ในบ้านก็ให้ระลึกถึงธรรมคำว่าธรรมคืออะไรเป็นธรรมชาติที่โลกทั้งหลายต้องการไม่มีอะไรประเสริฐยิ่งกว่าธรรม ท่านจึงว่าโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมเหนือโลก อยู่ในใจเราก็เหนือโลก อยู่ที่ไหนก็เหนือโลกถ้าธรรมได้ครองใจแล้ว พยายามนึกถึงท่านเสมอนะพุทโธธัมโมสังโฆเป็นองค์ธรรมอันประเสริฐ เราเกิดมาในพุทธศาสนานี้เรามีลาภหนึ่งได้เกิดเป็นมนุษย์อันที่สองได้นับถือพุทธศาสนา เขาเกิดมาในโลกนี้กับเรานี่มีจำนวนมากเท่าไหร่มนุษย์ทั่วโลกดินแดนนี้ที่ได้นับถือพุทธศาสนาเหมือนเรานี่หาได้มากหาได้ยากมากทีเดียวเราเป็นผู้หนึ่งแล้วในล้านคนนี้เราหนึ่งคนแล้วเราเป็นผู้ได้หนึ่งแล้วนะหนึ่งในล้านนับว่าเราประเสริฐจิตโฉมนุสสปฏิลาโภความเป็นลาภแห่งได้การแห่งการเกิดมนุษย์เราก็ได้แล้ว แล้วเรายังเราได้พบพระพุทธคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกก็เป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราอีกนี่เป็นลาภอันประเสริฐแล้วสำหรับเรา นั้นอย่าให้ปล่อย ลาภอันประเสริฐคือความเป็นมนุษย์ของตนให้ผ่านพ้นไปเฉยโดยไม่พูดได้ประพฤติปฏิบัติตามคุณได้ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีตามหลักธรรมของพระเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ให้ได้บำเพ็ญเสมอเป็นกับตาก็อย่าลืมศีลลืมธรรมเราจะมีความชุ่มเย็นภายในใจ นี่เราเกิดมาแล้วเห็นชัดเจนว่าเราเป็นมนุษย์ นี่ต่อไปนี้จะเป็นอะไรเราต้องสร้างความดีไว้อย่างน้อยได้เกิดเป็นมนุษย์อีกมากกว่านี้เกิดเป็นอินเป็นพรหมนู่น แล้วมากยิ่งกว่านั้นถ้าบุญญาภิสมบัติของเรามากมูลเพราะเราได้สร้างไว้มาก เราก็ถึงโลกุตตรธรรมได้แก่พระนิพพานไปเลยทีเดียวไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารให้ทุกแล้วทุกเล่าดังที่เคยเป็นมาเหมือนดังสัตว์ทั้งหลายเป็นกัน นี่ก็เพราะอำนาจแห่งบุญอย่าได้ลืมตนคำว่าเกิดว่าตายนี่มีอยู่ทั่วไป เราอย่าสงสัย ว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ มองดูที่เหล่านี้มีแต่เกิดแล้วทั้งนั้นเห็นกันชัดๆสูญไปไหน ตายก็เห็นอยู่บ้านไหนเมืองไหนมีป่าช้าทั้งนั้นเนี่ย ไม่มีป่าช้านอกบ้านมันก็มีอยู่ในวัดที่เรียกว่าเมรุ นั่นเราสงสัยที่ไหนเรื่องตายแล้วเกิดนี้ครอบครัวไหนๆมันก็มี เกิดแล้วทั้งมาทั้งนั้นบ้าในโลกนี้โลกเกิดโลกตายแล้วจะเอาอะไรมาลบล้างว่าตายแล้วสูญเอาอะไรมาสูญ ก็มันเกิดให้เห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ในโลกนี้เต็มอยู่นี่เราเห็นต่อหน้าต่อตาของเราเองเห็นไหมในบ้านของเรามีไหม มีคนเกิดไหมมีลูกของเราเกิดไหมมีหลานของเราเกิดไหม แล้วมีสัตว์ของเราในบ้านเรือนของเราเกิดไหมนี่เห็นกันอยู่ชัดๆเราไปสงสัยหรือเราไปหลงกลมายาของกิเลสยังไงว่าตายแล้วสูญ ทั้งที่เราก็เห็นกันอยู่ทั่วไปว่าตายแล้วเกิดทั้งนั้นเกิดแล้วมันก็ไปหาตายนั่นนี่เรื่องตายตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ตายแล้วสูญไม่มี ในหลักธรรมของเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยเห็น มันไม่มีคำว่าตายแล้วสูญมันมีแต่ตายแล้วเกิดพระองค์จึงสอนว่าตายแล้วเกิดนะเพราะฉะนั้นการเกิดของตนนั้นจงสร้างความดีไว้ให้ดี ถ้าสร้างความดีไว้มากเกิดจะไปเกิดสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเป็นที่พึงหวังของเรา ถ้าไม่สร้างความดีแต่กลับไปสร้างความชั่วช้านรกแล้วตายแล้วไปเกิดนะ ถ้าเกิดเป็นเปรตเป็นผีเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีไปได้นี่นี่ความเกิดมันจึงไม่แน่นอน สูงสูงต่ำต่ำลุ่มดอนเพราะอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วต่างกันด้วยเหตุนี้เราจึงได้พยายามสร้างสร้างความดีของเราไว้เสียตั้งแต่บัดนี้เพื่อไม่ให้เสียท่าเสียทีที่เราจะตายไปแล้วนี่จะไปเกิดที่ไหนข้างหน้าเมื่อบุญมีแล้วไม่ต้องถามเลยบุญจะพาไปเองไปเกิดในสถานที่เป็นความสุขความเจริญความสบายหายห่วงนั่นแหละนะดังนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายกรุณา รับ ธรรมนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนอกเตือนใจแล้วปฏิบัติตามก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขเจริญสมความมุ่งหมายโดยทั่วกันเอาละพอ หนังสือนี้เป็นปัญหา คือมันมาสองทางหนึ่ง มันเขาเขียนจดหมายมาถามเรา แล้วเราก็ตอบ ทีนี้ตอนเช้าก่อนบิณฑบาตพระรวมกันที่นี่เราก็ให้พระองค์ใดองค์หนึ่งอ่านสู่กันฟัง ให้ได้ยินทั่วถึงกันเสร็จแล้วเราก็สั่งว่า ส่วนฉบับของเราก็ให้ปิดเพราะเราสลักเรียบร้อยแล้วสลัก หลังเรียบร้อยแล้ว ส่วนฉบับของเขาจะไปไหนก็แล้วแต่พอได้อ่านสู่กันฟังแล้วก็หมดปัญหาไปทีนี้แทนที่จะเป็นอย่างนั้นไม่เป็นถ้าเวลาอ่าน จบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปคัดลอกไว้หมดทั้งสองฉบับทั้งฉบับของเขาของเขามันจึงได้เป็นปัญหาเป็นหนังสือขึ้นมานี่อันหนึ่งก็นี่ เวลาพูดธรรมะธรรมโมมีใครถามกันปัญหาโต้ตอบปัญหาก็ถอยจากนี้ไปเป็น หนังสือรวมกันแล้วมันมีสองมามาสองทางมาทางจดหมายทางหนึ่งมาอย่างนี้อย่าง เสร็จแล้วนะพี่นะ จะให้พรนะ ยะถาวาริวหาภูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติอระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต